อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เข้ามาทำการเปลี่ยนสายทำการแก้ไข action กีตาร์ตัวนี้ action ค่อนข้างสูงนะครับ action คือความสูงสายของ fret สิบสอง แล้วก็ความโค้งคอยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดู action ก่อนนะครับ ค่าเริ่มต้นของกีตาร์ตัวนี้ เครื่องมือที่ใช้วัดเป็น SteelMax เมกานะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า ถือว่าสูงไปนะครับ ตึงด้วย เพราะสายตัวนี้เขาเป็นสายเบอร์ใหญ่ สายกีตาร์ที่ใส่มานะครับ เป็นเบอร์ใหญ่เนี่ยมีความตึง สเกลพวกนี้เป็น ยี่สิบห้าจุดห้า แล้วเป็น fixed bridge ด้วยเนี่ย ถ้าจูนไม่ดีใส่สายเบอร์ใหญ่ด้วย กีตาร์มีความเล่นยากนะครับ สายแข็ง เดี๋ยวทำการปรับแก้ให้ใหม่ กีตาร์ตัวนี้จะเหมือนคนละตัวเลยนะครับ ปรับแก้ให้ใหม่ ลดเบอร์สายให้ใหม่ให้เหมาะสมกับกีตาร์ตัวนี้ แล้วก็ทางน้องเจ้าของสั่งเปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยน pickguard เป็น pickguard เดิม ของเดิม original นี่สวยดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปใส่เป็นพวก